สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อ่า และในวันนี้ก็ยังคงอยู่ใน mod อ่า StarCraft Evolution Complete เช่นเดิมนะ โดยที่คุณ อะไรเนี่ย แชฟินนะฮะ แชฟิน อ่านว่าแชฟินนะ อ่ะ เล่นเป็น Protoss นะครับ อยู่ที่ฝั่งขวาบนนะ อันนี้เป็น Protoss จากภาค เอ่อ ภาคแรกปะ เออ ใช่นะ ภาคแรก ภาคแรก โอเคครับ ภาค Brood War นะฮะ อ่ะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ คุณแดด แดด แดด อะไรแบบนี้ เดสเกลลี่บอยเหรอฮะ โอ้โห ชื่ออ่านยากมากเลยนะ อ่ะ เป็น zerg จากภาคแรกเช่นกันนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายล่างนะ zerg สีแดงด้วยนะฮะ เป็นสีแดงที่แบบแดงสดมากเลยนะครับ แดงแดงนะ แดงแบบสุดๆเลยนะ โอ้โห เลือกเป็นสีแดงแต่ว่าได้มาอยู่ฝั่งสีฟ้านะ อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า สิบหก บิต แอล อี นะฮะ อ่า แต่ว่าตรงนี้เป็นฝั่งสีแดง โอเค เป็น map ที่มีการแบ่งนะฮะ แบ่งฝั่งระหว่างน้ำเงินกับแดงนะ เออ ก็ถือว่าสวยงามดีนะ แต่ว่าบนนี้นี่เป็นฝั่งสีม่วงแทนนะ <laughs> อ่ะ โอเค ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะ ฝั่งสีแดงเล่น pool แล้ว hatch นะครับ แต่ฝั่งสีม่วง โอ้โห เข้ามาอย่างแสบเลยนะ มาเปิด Assimilator กันไว้นะ เป็นการ อ่า ขัดขวางไม่ให้ฝั่งสีแดงเก็บแก๊สนะครับผม โอเค แล้วตรงนี้ก็มาแล้วเรียบร้อยนะ อือหือ แล้วสังเกตคลิปมันจะกินขึ้นมาด้วยนะเนี่ย อันนี้คือเป็นอะไรที่สมจริงมากนะ แต่ว่าบางทีมันก็ไม่มีนะ บางทีมันก็ติดบั๊กนะครับ ผม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เออ แล้วเขาก็ไม่แก้บั๊กพวกนี้ด้วยนะ เออ อุ้ย กดผิด อ่ะ base สองก็กำลังมานะครับ ฝั่งสีแดง แต่ว่าตอนนี้สีม่วงเนี่ยยังไม่ลง base สองเลยนะ แต่ว่าเปิด gateway มาก่อนนะ จังหวะนี้ โอเค ตรงนี้ Assimilator Cybernetics Core กำลังตามมานะ โอเค เข้าใจได้นะฮะ ซึ่งในคลิปนี้นะฮะ เราก็ดู อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ Match Protoss ปะทะ Zerg นะฮะ พี วี ซี นะฮะ ที่เป็นภาคแรกนะ สรุปก็คือเราดูเกมภาคแรกใน Engine ภาคสองอยู่นะฮะ จังหวะนี้นะฮะ เออ ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ตานี้ โอเค Hydralisk โอ้โห ขึ้น tech Hydra อย่างไวเลยนะฮะ อ่า แต่ Hydralisk เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นกองทัพหลักของฝั่ง Zerg เลยก็ว่าได้นะ แต่ว่ายังไงยังไงก็จะต้องมี Zergling เข้าไปแท้งก่อนอยู่แล้วนะฮะ อ่า เป็น Zergling เป็นตัวชนนะ เป็นตัวที่จะเข้าไปตายก่อนนะ ประมาณนี้ แต่ตอนนี้ฝั่งสีแดง อ่า เหมือนเพิ่งจะรู้สึกตัวนะ ดึง Zergling เข้ามาแทะ Assimilator นะฮะ คือเอาให้แตกให้ได้นะ คือยังไงก็ต้องเก็บแก๊สนะครับ เพื่อสร้าง Hydra นะ แล้วตรงนี้ โอ้โห แล้ว map นี้นี่เป็น map ที่ค่อนข้างมืดด้วยนะฮะเนี่ย ตัวโมเดล Hydralisk Den นี่คืออย่าง อย่างมืดเลยนะฮะ แล้วตรงนี้อะไรนี่ Hatchery โอเค อ่ะ ตอนนี้ base สองมาแล้วนะ Zergling หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวนะฮะ ส่วนฝั่งสีม่วงว่าไงครับ ออกเป็น Dragoon นะฮะ โอเค Nexus Base สอง เพิ่งจะมานะฮะ คุณแชร์เฟน แชร์ฟินนะฮะ โอเค ก็เข้าใจได้อยู่นะ ฝั่ง Protoss นี่ ใช้ทรัพยากรในการสร้างเยอะกว่า Zerg อยู่แล้วนะฮะ ตรงนี้เป็น Robotic Facility ตามด้วย Citadel of Adun นะฮะ อืม แต่ว่าพูดตามตรงแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าผม cast เกมภาคแรกอยู่เลยนะ <laughs> ไม่เหมือน ไม่เหมือนภาคสองอะ เออ คือ Build Order Tech Unit นู่นนั่นนี่มันเป็นภาคแรกหมดเลยนะฮะ เออ โอเค ก็อย่างที่บอกนะฮะ เป็นเกมภาคแรกที่เล่นใน Engine ภาคสองนะฮะ เออ ก็ขอให้ทำความเข้าใจประมาณนี้นะฮะ แล้วตรงนี้ โอ้โห Creep Colony คุณสร้างอย่างนี้เลยนะฮะ ปิดช่องแคบคอขวดอย่างนี้เลยนะ choke point นะ ภาษาไทยคือช่องแคบคอขวดนะ อ่า ตรงนี้มีกองหินด้วย ถ้าอยากได้ทางกว้างๆก็แค่ทำลายหินนะฮะ ตรงนี้ Creep Colony แปลงร่างเป็น Sunken นะฮะ เรียบร้อยครับผม Sunken Colony มาแล้ว หนึ่ง สอง นะฮะ ตรงนี้ Hydralisk มาแล้ว สอง ตัวนะครับ แล้วว่ายังไงครับ ฝั่งสีแดงยังไม่ได้ Research เอ่อ Lurker Aspect นะ เป็น Muscular Augment ก่อนนะฮะ ก็คือ Speed Hydra นะครับ อ่า แต่ว่าฝั่งสีม่วงนี่เป็น Singularity Charge นะฮะ ตรงนี้ Gateway โอเค กำลังจะมาอีกหลังนึงนะ ลง Pylon ไว้สองนะครับ อ่า อาจจะเล่นลำบากหน่อยนะ Protoss ภาคแรก เพราะว่าไม่มี Warp Gate นะฮะ เน้นการสร้าง Gateway เยอะๆเอานะ โอเค ตรงนี้ จริงๆเนี่ย มาขยาย base สองตรงนี้ก่อนก็ดีนะฮะ มันปลอดภัยนะครับ เออ เพราะว่า unit ภาคพื้นดินเนี่ยไม่สามารถที่จะกระโดดข้ามมาได้แน่นอนนะฮะ เออ แต่ว่าถ้าขึ้นยานขนส่งมานี่ก็ได้เนี่ย ได้ ได้ ได้แน่นอนนะฮะ เออ ประมาณนี้ อ่ะ แล้วตอนนี้ฝั่งสีม่วงมาแล้วนะครับ Dragoon นำมาก่อนสี่ตัวนะฮะ ฝั่งสีแดงว่าไงครับ อื้อหือ เข้ามาแล้วนะ จังหวะนี้ แตกหนึ่งนะฮะ Dragoon จังหวะนี้เข้ามายิงแตกสองนะครับ อื้อหือ Hydra ยิงอัดเข้าไปครับ ยังไงครับ เอาให้ได้นะฮะ แตกสาม โอเค เหลือตัวเดียวนะฮะ อ่า วิ่งกลับบ้านไปนะ ส่วนฝั่งสีแดงนี่ก็กลับบ้านเช่นกันนะ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ และในขณะเดียวกันนะครับ โร โรทุย Robotics Facility กำลังสร้าง Reaver อยู่นะ แล้วก็มีการ Research Speed ให้กับ เอ่อ Shuttle นะฮะ จาก Robotics Support Bay นะฮะ Reaver มาแล้วนะ โอเค Shuttle มาแล้ว โอเค อ๋อ Shuttle มันมาก่อนแล้วนะ เมื่อกี้ผม ผมมองไม่เห็นมันแนบเนียนนะ แนบเนียน <laughs> Pylon เพิ่มเติมอีกที่หนึ่งนะ ตรงนี้ Photon Cannon อู้ โมเดลใหม่มาแล้วนะฮะ อืม เป็น custom model นะเนี่ย แต่ไม่ใช่โมเดลของทางการนะ นี่เป็นโมเดล fan-made นะ ตอนนี้ฝั่งสีแดงอาเคลื่อนทัพด้วยเช่นกันนะฮะ จังหวะนี้ ตรงนี้ไว้ครับ Hydralisk มาเติมนะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ unit unit อยู่ใน creep มันวิ่งเร็วขึ้นเหรอ เอ้า อันนี้เขาปรับใหม่เลยครับ โอ้ เพิ่งสังเกตนะเนี่ย โอเค อ่า patch ใหม่ของ mod นี้นะ unit Zerg ภาคแรกอยู่ใน creep แล้วจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นเหมือนภาคสองนะ โอเค แต่ว่าตอนเนี้ยเขาบุกมาหน้าบ้านแล้วนะ ฝั่งสีม่วงนี่จะกันบ้านด้วยอะไรครับเนี่ย ก็มี Dragoon อยู่แค่นี้นะป้อมปืน อือหือ แตกเรียบร้อยนะครับ ป้อมแตก โอเค ฝั่งสีแดงสู้ สู้ไม่ไหวนะ ถอยออกก่อนนะครับ จังหวะนี้ ถ้าหากว่า เอ่อ creep เนี่ยสามารถเพิ่ม speed ให้ได้ ก็แสดงว่าการขยาย creep ก็ยังมีประโยชน์อยู่นะ เพียงแต่ว่าการขยาย creep ในภาคแรกเนี่ยมันเปลืองเงินนะฮะ คุณต้องสร้างเป็น creep colony นะฮะ อ่า คุณจะเอา อ่า Queen ไปวาง creep อ่า มันชื่ออะไรนะ creep ทู tumor เออ นั่นแหละ creep tumor ไอตัวงอก creep อ่ะ ไม่ได้นะ ตรงนี้ว่าไงครับ โอ้โห Dragoon ออกมากี่ตัวก็ตายหมดนะ มันแพ้จำนวนนะ อือหือ เรียบร้อย ตรงนี้ Reaver ยิงอยู่แนวหลังนะครับ ปล่อยออกไปลูกหนึ่ง ตอนนี้มีอยู่สองลูก อ่า Reaver นี่คุณต้องกดให้มัน ต้องออกคำสั่งให้สร้างตัว Scarab นะฮะ มันไม่ได้สร้างโดยอัตโนมัติเหมือนภาคสองนะ ตรงนี้ปล่อยไป อื้อหือ แล้วตรงนี้มี Zergling ไหลเข้ามา ล้อมหน้าล้อมหลัง โอเค ไม่ทันนะ ฝั่งสีม่วงรับขึ้นยาน แต่ดูทรงแล้วฝั่งสีม่วงน่าจะไม่ไหวนะ มีอะไรกันบ้านไหมครับเนี่ย ไม่มีแล้วนะ ฝั่งสีม่วง production แล้วคุณไม่กด unit มานะครับ มีทรัพยากรตั้งเยอะแยะ โอ้โห อื้อหือ ตรงนี้ gateway ระเบิดบึ้มไม่ทันนะครับผม อื้อหือ ฝั่งสีม่วง Dragoon มาช้าเกินไปนะฮะ ตอนนี้สีแดงว่าไง Zergling อ่ารออยู่หน้าบ้านนะ คุณเดส เดสเกลลี่บอยนะ ชื่ออ่านยากๆ อ่ะ แล้วตรงนี้อะไรนี่ hatchery เพิ่มเติมอีกที่หนึ่งนะ อ่า ส่วนฝั่งสีแดงนี่ก็สร้างกองทัพใหม่นะฮะ สร้าง unit เพิ่มเติมนะครับ อย่างชิลเลยนะจังหวะนี้ โอเค ตรงนี้ Overlord อัปเกรด speed Overlord ด้วยเหรอครับ ทำไปทำไมครับเนี่ย ไม่ทราบนะ แต่ว่าที่แน่นะครับ ฝั่งสีม่วงนะฮะ อัปเกรดเพิ่ม damage ให้กับ Scarab นะครับผม อืม ยังมีอยู่นะฮะ อัปเกรดตัวนี้ โอเค ตรงนี้ Photon Cannon วางใหม่นะฮะ แล้วเขาไม่วาง shield battery ด้วยเหรอ จริงๆ น่าจะวาง shield battery ด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีม่วงทรัพยากรร่อยหรอนะฮะ เหลือแร่อยู่แค่สองร้อยกว่านะ โอเค ตรงนี้ฝั่งสีแดงเคลื่อนทัพแล้วนะฮะ เป็น Zergling กับ Hydralisk นะครับผม ตรงนี้ โอ้ Queen's Nest รัง Queen ก็กำลังมาด้วยนะ เอ่อ Queen Nest นั้นก็ได้รับการแก้ไขโมเดลแล้วนะ เออ ใช้โมเดล Queen Nest ที่เป็น custom model จริงๆนะ เออ เพราะว่าก่อนหน้านี้นี่เขาใช้เอ่อโมเดล Infestation Pit นะอย่างที่บอกนะครับ แต่ว่าตอนนี้นี่ ฝั่งสีแดงมาอย่างดุเดือดนะ Hydra นะ ตรงนี้อือเจอ Reaver ยิงอัดเข้าไปอย่างนี้ ฝั่งสีม่วงจะไหลตามไม่ทันนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ทัน ไม่ได้นะ ฝั่งสีม่วง อ่า โอเค ได้ได้หมายอ่าหมายถึงออกจากบ้านได้ไหมฮะ ก็พอได้นะเอา Overlord ไปแล้วนะ แต่ที่แน่ๆนะตอนนี้ฝั่งสีแดงนี่ก็ไหลกลับมาที่บ้านนะ อ่า เพื่อความปลอดภัยนะครับ Scarab damage complete เรียบร้อยครับผม Reaver เนี่ยก็จะเป็นตัวที่อันตรายกว่าเดิมนะจังหวะนี้ มาตรงนี้ไว้ครับ เอ๊ะทำไม shuttle มันนิ่งจัง เขาไม่ได้ทำแอนิเมชันให้มัน ขยับเขยื้อนนิดหน่อยนะฮะอืม โอเค น่าจะยังนะฮะ อ่ะ ตอนนี้ฝั่งสีแดงนะครับ อัปเกรดบวกหนึ่งเกราะภาคพื้นดินนะ Ground Carapace นะครับ แล้วจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ฝั่งสีม่วง ออกโจมตีนะฮะ เดินทับนะครับผม ตรงนี้มีโอ้ มีหอเซลนาก้าด้วย แต่ถ้าถ้าจะมาเปิดก็ต้องขึ้นบน อ่า บนหน้าผาตรงนี้นะ อ่า ตรงนี้ว่ายังไง ฝั่งสีม่วงเดินทางมาถึงแล้วนะ สีแดงกันบ้านได้ไหม มี Hydra อยู่นะครับ เป็นฝูงเลยนะ ต้อง drop Reaver ลงมาช่วยยิงนะครับ อย่างนี้นะ อือหือ ถ้าไม่ใช้ Reaver ก็ใช้ High Templar ก็ได้นะ แต่ว่าตอนนี้เขาเปิด Tech Reaver นะ ก็ใช้ให้มันคุ้มดีกว่านะ จังหวะนี้นะครับ แล้วตรงนี้ยังไงครับ อือหือ ฝั่งสีแดงจะกันบ้านอยู่ไหมครับเนี่ย ถ้าสีแดงกันบ้านไม่อยู่เนี่ยฝั่งสีม่วงสวนคืนนี่คือเกมพลิกมาเป็นสีม่วงชนะเลยนะ อืมตรงนี้เอา Overlord แตกหนึ่งแตกสอง ไม่ครับ แตกสามแตกสี่โอ้โห แตกทีละตัวทีละตัวเลยนะ อือหือ Supply block เรียบร้อยนะครับ ฝั่งสีแดง โอ้โห แต่ว่ากด Zergling มาแล้ว สิบแปด ตัวนะครับ พอได้อยู่นะครับ ตรงนี้ Reaver เข้ามาอีกนะ อือหือ ตายแบบ Ragdoll นะฮะ กระจุยกระจายหงายหลังนะฮะ ตรงนี้มีอ๋อมี Reaver สองตัว ตรงนี้ว่าไงครับ Zergling ไหลเข้ามาไม่เป็นไรฮะ Dragoon เอาอยู่นะครับ ฝั่งสีแดงบอก จี จี แล้วครับเดสกายเลบอยนะฮะ ไม่ไหวนะครับผม เจอ Dragoon บุกเข้ามาสักขนาดนี้นะ มี Reaver ด้วยนะฮะ สรุปเกมพลิกมาเป็น อ่า คุณแชฟินได้รับชัยชนะนะฮะ ไม่น่าเชื่อนะ นึกว่าเขาจะแพ้ไปตั้งแต่ตอนที่ฝั่งสีแดงบุกเข้ามา ช่วงแรกๆแล้วซะอีกนะฮะอ่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ